ฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ให้คนเจอและกดไลค์สร้างคอนเทนต์ด้วยหัวใจ ฝากเอาไว้จากคนแนนเดอร์ถ้าเปิดผ่านมาเจออย่าลืมกด subscribe บ้างเด้ออยากเป็น content creator เด้อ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 
สวัสดีครับ สำหรับ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับในการตกแต่ง สำหรับงานด้าน การเรียนการสอนแล้วกันเนาะสำหรับงาน ทาง ราชการส่วนอื่นๆ อาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้อาจจะมีตารางเวรหรือตารางอะไร อันนี้ก็อาจจะยากกว่านะครับ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนตัวนี้เป็นตัวเต็มนะครับเวอร์ชัน plus ที่ผ่านการตกแต่งนะครับ เมนูก็ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปของเมื่อวานก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวธรรมดาที่ไม่มีการตกแต่งใด ๆนะครับ อันนี้ผ่านการ ตกแต่งมาแล้ว ใครไม่ชอบโทนสีก็สามารถแก้ไขได้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเห็นไหมครับ ก็สามารถดูตารางเรียนตารางสอนได้หมดเลยสำหรับใครที่ถามนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับ ไม่ใช่ครูคอมพิวเตอร์เนาะมันก็จะอธิบายยากนิดนึง ตัวระบบของผมทั้งหมดเลยนะครับที่ทำมาเนาะ หลายคนอาจจะงงว่ามันใช้งานยังไง มันต้องไปติดต่อเซิร์ฟเวอร์ต้องไปความยุ่งยากอะไรหรือเปล่า พอเข้ามาดูคลิปแล้วก็อาจจะดูคลิปไม่จบ อาจจะกอข้ามจุดที่ผมพูดจุดที่สำคัญสำคัญไปเนาะก็จะพูดทวนอีกครั้งหนึ่ง ทุกระบบในหน้าเว็บที่สร้างขึ้นมาเป็น Google Sheet นะครับ เป็นเจ้าตัว Google Sheet หมายความว่าท่านสามารถ ล็อกอินด้วย Gmail ของท่านนะครับ ของ Google นะครับ ท่านก็เข้าไปในโฟลเดอร์ของท่านนะครับ ในไดรฟ์ของฉัน ท่านก็สร้างโฟลเดอร์ new folder ตัวนี้นะครับ เนี่ย Google Sheet ตัวนี้ หรือ new folder ขึ้นมาตรงนี้ พอเราสำเนาแล้วครับ มันจะถูกทำสำเนามาแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะถูกทำสำเนาเป็นเขียวๆเหมือนตัว Excel ออนไลน์นั่นเอง ก็จะมาในรูปแบบ Google Sheet นะครับ เราเรียกตัวนี้ว่า Google Sheet Google Doc ก็คือตัว Excel ในรูปแบบออนไลน์ที่มันอยู่ใน สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ตลอดเวลาเนี่ยครับ มันก็จะ มีคำว่าสำเนานำหน้า ซึ่งท่านก็ไปลบออกหรือแก้ไขชื่อได้ตามปกติ ถ้ามันไม่มีตัวแปร ทุกระบบที่อยู่หน้าเว็บท่านเอาไปแล้ว พอได้มาแล้วสำเนาชีตนะครับ พอสำเนามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นตัวสำเนาแบบนี้เนาะ เป็นตัวคำว่าสำเนาท่านก็ไปลบหรืออะไรก็ตามแต่ท่านนะครับ หลังจากนั้นถ้าท่านจะใช้งาน อันเนี้ยท่านก็น่าจะมีพื้นฐานการใช้ Excel ทุกคนอยู่แล้ว ก็จะมีพวกคอลัมน์ต่างๆนะครับ พวกแถวพวก row พวก record ต่างๆเนี่ย คอลัมน์หรือแถวเนี่ย อันนี้ก็แผ่นชีตแผ่นงานนะครับท่านบวกเพิ่มลบแผ่นงานได้ปกติ ซึ่งตัวแปรที่ชื่อว่าแผ่นงานเนี่ยชื่อ teacher class ตัวนี้ครับ ชื่อต่างๆพวกนี้ ที่ตั้งไว้เอาไว้เก็บข้อมูลตามหัวคอลัมน์ที่นิยมใช้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเราเขียนพ่วงกับโค้ดที่ไปจัดการผ่านหน้าเว็บมันจะได้ง่ายเพราะบางทีอักขระพยัญชนะตัวภาษาไทยมันเวลาดึงข้อมูลมันอาจจะผิดเพี้ยนนะครับแต่ท่านก็จะเห็นอยู่แล้วว่าข้อมูลที่บันทึกไว้ท่านได้ของผมไปท่านก็เอาไปลบออกให้หมดถ้าท่านจะไปใช้ในโรงเรียนของท่านท่านเซตไว้เลยนะครับใช้ทุกปีทุกอะไรเวลาเปลี่ยนครูใหม่เราก็ไปเปลี่ยนครูที่จะมารับหน้าที่สอนแทนวิชานั้นรายวิชาตามแผนหลักสูตรแกนกลางทุกๆ5ปี6ปีที่จะมีการอัปเดตท่านก็ไปใส่แผนการเรียนของท่านไว้เพื่อจัดตารางเรียนตารางสอนพอได้ไปแล้วท่านได้สำเนาแบบเนี้ยที่ท่านซื้อไปครับจากหน้าเว็บจากการกดตะกร้าเนาะสมมุติหลายคนอาจจะซื้อไม่เป็นใช้เว็บไม่เป็น ก็จะแบบนี้เข้ามานะครับให้ท่านสมัครสมาชิกก่อนโดยการใส่ชื่อนามสกุลจะ เป็นชื่อจริงชื่อหลอกก็เรื่องของท่านแล้วก็เบอร์โทรเนี้ยจะใช้ในการล็อกอินแล้วก็รหัสผ่านถ้าหากท่านมีศูนย์นำหน้านะครับระบบมันจะตัดออก ท่านไม่ต้องตั้งเลขศูนย์มาข้างหน้าตรงรหัสผ่านนะครับให้เริ่มจาก1หรือตัวอักขระพยัญชนะอะไรก็ได้แต่อย่าใส่ศูนย์ ตรงตัวแรกระบบมันจะตัดออกนะครับพอมันเก็บค่า password เป็นชนิดตัวเลขหรือว่า number นะครับพอท่านสมัครเสร็จแล้วท่านก็มาหน้านี้ครับก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ท่านก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบของท่าน ก็เป็นอาจจะเป็นเบอร์โทร ท่านจะเป็นเบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านของท่านหรืออะไรก็ได้ท่านก็ล็อกอินเข้าไปปกติ นะครับก็กดออก นะครับมันก็จะมีพวกโปรแกรมเมนูต่างๆท่านก็แค่หยิบใส่ตะกร้า นะครับอันนี้เป็นตัวธรรมดาอันนี้เป็นตัวของวันนี้ที่อัดอยู่เนี่ยนะครับเป็นตัวเต็มที่ผ่านการตกแต่งสมมุติท่านหยิบใส่ตะกร้าท่านกด1ครั้งนะครับมันจะมาโผล่ตะกร้าด้านบนเห็นไหมครับ ตรงนี้ อันไหนท่านไม่เอาท่านก็กดกากบาททิ้งไปนะครับหรือสั่งใหม่ก็ได้ท่านก็กดสั่งรวมยอดมาตรงนี้แล้วก็มาดูตรงประวัติสั่งซื้อครับถ้าท่านหาออเดอร์ท่านไม่เห็น นะครับ ถ้าท่านไม่เห็นออเดอร์ท่านก็ อีเมลตรงนี้ให้ท่านดูดีๆนะครับในการใส่มาเพราะว่าถ้า ผมระบบมันจะส่งตาม อีเมลตัวนี้นะครับ ท่านก็กดสั่งซื้อได้ตามปกตินะครับเนี่ยเลขออเดอร์ถ้าท่านลืมจดนะครับท่านก็มาดูที่ประวัติตรงนี้ นะครับ มันจะมีเลขออเดอร์อยู่ท่านก็ก๊อปไปจ่ายตังค์หรือถ้าท่านไม่เอาก็รอผ่านไป1วันเดี๋ยวระบบก็ยกเลิกนะครับ ท่านก็เอามากดหาเนี่ยครับ ท่านก็โอนเงินตามชื่อบัญชีธนาคารนี้แล้วก็แนบสลิปนะครับ ถ้ายอดเงินเข้าแอดมินตรวจสอบแล้วท่านก็ยืนยันแจ้งโอนปกติ แล้วก็ข้อมูลติดต่อทางร้านก็จะอยู่ในนี้ปกตินะครับ ท่านก็สั่งซื้อไปตามปกติเลย ถ้าจะใช้งานเว็บ ซึ่งลิงก์ที่จะมาหน้าสั่งซื้อครับ จะอยู่ใต้คลิปของ คลิปที่เขียนว่าลิงก์สนใจเพิ่มเติมหรือว่าตัวเต็มครับลิงก์ล่างสุดอยู่แล้วนะครับเรามาต่อกันพอได้เป็นชีตแบบนี้มาแล้วให้ท่านกดไปที่ส่วนขยาย และก็ แอปสคริปต์นะครับ ท่านก็เปิดตัวแอปสคริปต์ขึ้นมา พอท่านเปิดขึ้นมาแล้วตัวนี้จะเขียนเป็น get active ก็คือท่านไม่ต้องแกะต้องแปะอะไรเลย เพราะว่า ถ้าบางทีระบบไม่ซับซ้อนผมก็จะพยายามไม่แปะนะครับ ถ้ามันไม่ต้องการการเข้าถึงชีตที่แบบ มากๆเกินไปนะครับ เพราะว่าบางท่านเอาไปแล้วทำไม่เป็นอยากใช้เลยก็คือไม่ต้องแก้อะไรเลย ตัวนี้ก็คือไม่ต้องแก้อะไรเลย จะมีแก้แค่ตาโรงเรียนหรือว่าโลโก้โรงเรียนในหน้า Index ตรงนี้ เลื่อนลงมานะครับ วิธีใส่โลโก้ท่านจะแปะลิงก์ตรงก็ได้ ถ้าท่านมีรูปอยู่ บน GitHub ท่านก็เอาลิงก์รูปภาพมาวางตรงนี้ แต่ท่านไม่มี ถ้าท่านไม่มี ท่านขี้เกียจทำท่านก็อัป เดตรูปเข้าไปตรงๆใน Google Drive ของท่านนั่นแหละ และท่านก็กดแชร์รูปอะครับ แต่เอามาเฉพาะ ID นะครับ มาเปลี่ยนตรงนี้ หลัง d slash ตรงรูปของท่านเอามาเปลี่ยนตรงนี้อะเดี๋ยวหลายคนอาจจะทำไม่เป็น เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องก็เข้าใจทุกท่านบางทีไม่ได้มีความรู้ด้านโค้ดแต่ว่าต้องมาใช้งานหรือต้องมาทำเอกสารในจุดนี้นะครับท่านก็อัปโหลดไฟล์เข้ามา เป็นไฟล์รูปภาพตรงนี้แล้วกันเนาะ ท่านก็อัพเข้ามาปกติ ท่านอัพเข้ามาแล้วท่านก็กดจุด3จุดตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าแชร์ ท่านก็กดแชร์ นะครับ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ปกติเลย คัดลอกลิงก์นะครับ เนี่ย ID มันจะอยู่ตรงนี้ครับ หลัง d slash แล้วก็ก่อน slash view นะครับ เรียกว่า ID รูปภาพ ท่านมาก๊อปเอาตรงนี้ครับ ไปใส่ในโค้ดตรงนี้ ไปใส่ในโค้ด กดบันทึกนะครับ เนี่ยรูปตรงนี้ครับ รูปตรงโลโก้ตรงมุม ท่านก็ไปใส่ในโค้ดของท่านปกติ ส่วน อื่นๆ ท่านจะลิงก์ หน้าแดชบอร์ด หน้าเมนูต่างๆ ท่านจะแก้ตั้งชื่อใหม่ ตรงนี้ท่านไม่พอใจท่านจะ ตั้งใหม่ก็ได้เนี่ยครับ ผมเพิ่มคำว่าจัดลงไปอย่างเงี้ยครับ ตัวหนังสือที่เป็นสีดำๆอย่างเงี้ยท่านแก้ได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งโค้ดเองนะครับ ท่านไม่ชอบสีนี้ฟอร์มนี้ครับ แต่ว่าท่านต้องมีความรู้ในการ over background blue 100ก็คือตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของแท็บตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นภาษา CSS นะครับ ในการตกแต่ง จะใช้โค้ดสีของพวกนี้ครับ ตัวหนังสือ text blue 700 600 ท่านจะเปลี่ยนเป็น pink เป็น red เป็นอะไรก็ได้นะครับ ท่านก็เปลี่ยน border ก็คือเส้นขนาดสีเทาอะไรพวกนี้ท่านก็เปลี่ยนได้ สีเทาล้อมกรอบแต่อยากได้เป็นกรอบสีแดงตรงนี้ครับ กรอบ ข้างล่างอะไรต่างๆ เส้นท่านก็เปลี่ยนได้ปกติ นะครับพวกโค้ดพวกนี้ท่านก็มา แก้ไขตามสไตล์ที่อยู่ข้างบนตรงนี้ครับ body อะไร slide menu bar ใช้ขนาดความห่างอะไรพวกนี้ที่กำหนดไว้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่แก้อะไรเลยท่านเปลี่ยนแค่รูปอย่างเดียว ท่านก็มาที่ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ สีฟ้าเนี่ยกดให้ทำให้ใช้งานได้ แล้วก็กดเมนูด้านบน นะครับ ถ้าใช้งานครั้งแรกที่ทำสำเนาอะครับถ้ามันไม่มีตรงนี้ก็อย่าลืมกดตรงนี้เลือกเป็น web app นะครับ แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็เนี่ยตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับ ว่าเป็นทุกคนนะครับเนี่ย เพราะบางทีถ้าเฉพาะชั้นเนี่ยคนอื่นจะใช้ไม่ได้ครับหน้าเว็บ แล้วก็กดต่อไปนะครับ ก็คือทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ ก็กดให้สิทธิ์การเข้าถึง แล้วก็เลือกเมลที่ล็อกอิน Gmail ของเรานี่แหละครับ Google Drive ของเรา เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ ก็กดอนุญาตนะครับ แต่ถ้าของใครมี go to ระบบตารางงานอะไรที่มันอยู่ล่างสุดตรงนี้ ในกรณีเข้าครั้งแรกยังไม่เคยใช้งาน Google Drive มาก่อนเลย ก็กดล่างสุดนะครับ มันจะเป็น go to ระบบตารางสอนนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นสูง อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กดมาจะถึงหน้านี้แหละ ก็คือกดอนุญาต ก็จะได้ลิงก์แบบนี้ครับ ลิงก์แบบนี้ท่านจะไปแปะในเว็บไซต์ของท่าน Google Drive ไปทำแปะที่ปุ่ม ไปแปะที่ลิงก์ไปโน้ตไว้ใน LINE หรือโน้ตไว้ในไหนก็ได้นะครับ เนี่ยลิงก์ตัวนี้ มันก็จะเปิดเว็บนี้มาให้ นะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ พอใส่รูปใส่อะไรเยอะมันอาจจะโหลดนานนิดนึงนะเนี่ย นี่รูปตรงนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้การใช้งานก็เหมือนเดิมเหมือนคลิปเมื่อวานเลย คือท่านจะจัดตารางเรียนตารางสอนได้ก็คือท่านเอาไปไว้จัดไว้เป็นของท่านเลยนะครับ เพราะว่าถ้าท่านมาใช้บนหน้าเว็บผมคนอื่นเข้าออกมันก็จะเพี้ยนนะครับ ก็อันนี้ก็ใช้ในด้านการศึกษาท่านก็ต้อง เพิ่มครูผู้สอนก่อนนะครับ โทษทีเพิ่มครูผู้สอนเข้าไปว่าบุคลากรในโรงเรียนของท่านมีกี่คนนะครับ ว่าครูอะไรจะใส่ชื่อเต็มชื่อเล่นพร้อมนามสกุล หรืออะไรเข้าไปก็ได้ ครูสายใจอย่างเงี้ยครับก็บันทึกไปนะครับ ถ้าท่านไม่เพิ่มครูก่อนท่านจะจัดตารางไม่ได้เพราะว่าท่านต้องเอาครูครับว่าครูคนนี้สอนกี่วิชาภาษาไทยป.1/1/2/3 แล้วก็ยังไปสอนคณิตป.2 แต่ป.3 ไม่ได้สอนป.3 แกได้สอนภาษาไทยอย่างเงี้ยครับก็ต้องเพิ่มครูก่อนอันดับแรกครูก็จะถูกเพิ่มมาอย่างตารางหน้านี้นะครับครูสายใจก็จะเพิ่มมา เพิ่มครูให้ครบทุกคนเลยในโรงเรียนพอเพิ่มเสร็จแล้วท่านขั้นตอนที่2คือท่านต้องเพิ่มรายวิชานะครับรหัสวิชาอะไรผมไม่รู้นะครับท่านก็ไปดูเองนะครับ เป็นวิชาอะไร ขาดวิชาอะไรเลย คณิตวิทย์อังกฤษมาครบหรือยังคณิตยังไม่มีนะลองเพิ่มคณิตไปก่อน เรียน1ชั่วโมงนะครับจำนวนชั่วโมงที่บอกไปคือท่านต้องใส่เพราะว่าถ้าท่านไม่อยากใส่ท่านก็ใส่1ไว้เพราะว่าเวลาไปจัดตารางครับถ้ามันเป็นคาบฉีกให้ใส่1แต่ถ้าเป็นพวกคอมพิวเตอร์วิทย์ที่มัน3ชั่วโมง2ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับระบบมันจะเลือกช่องต่อๆกันให้เนาะเนี่ยท่านต้องเอามาผูกครูว่าคณิตตรงนี้ เป็นคณิตปไหนถ้าท่านมีปท่านก็ระบุไปด้วยหมายเหตุคณิตป1อย่างเงี้ย คณิตป2คือจัดทีละห้องดีกว่าท่านก็เอาเป็นคณิตนั่นแหละเอาคณิตไว้เฉยๆก็เพราะว่าตอนเราไปจัดเราจัดทีละห้องอยู่แล้วท่านต้องไปเพิ่มห้องอยู่แล้ว นะครับ จะให้ใครสอนล่ะ จะให้ใครนะครับจะให้ใครสอนคือตอนที่ท่านเพิ่มครูผู้สอนถ้าท่านมาตรงนี้แล้วท่านไม่เห็นครูสายใจไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า ถ้าเราเพิ่มครูทุกคนเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วให้กด refresh ตัว Google Sheet 1 ครั้งก่อน นะครับในครูกับรายวิชาหรือชั้นก็ตามที่มันเป็นการอัพลงไปในชีตใหม่เพราะว่าระบบมันจะยังไม่รู้นะครับเนี่ยเดี๋ยวกด refresh ไปก่อน กด F5 ก็ได้นะครับ refresh ไปก่อน1ครั้งเพื่อให้มันโหลดข้อมูลที่บันทึกขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้โหลดข้ามหน้าแบบเรียลไทม์นะครับ Google Sheet มันก็จะมีข้อจำกัดบ้างนะครับก็ Google Sheet สมัยนี้ทำได้เยอะขนาดนี้ดีกว่ามาพิมพ์เป็นช่องๆเองก็ถือว่า work แล้วก็สุดยอดมากแล้วนะครับ จัดการรายวิชาเนาะเมื่อสักครู่นี้ ผมมาเปลี่ยนออกจากตรงนี้ก็ได้ขี้เกียจ เพิ่มเป็นคณิต1ชั่วโมง นะครับให้ครูสายใจไปสอนแล้วกันนะครับแล้วก็บันทึกไป เพราะว่ารายวิชานะครับเราทำทีละชั้นนะครับเรามีถึงม.6 หรือแค่ป.6 เราก็ทำทีละชั้นก่อนนะครับชั้นหนึ่งจะมีกี่ห้องก็ตามนะครับทำทีละชั้นก่อนก็คือทำแบบนี้ ให้ครบแล้วหลังจากนั้นท่านก็เพิ่มชั้นเรียนของท่านนะครับมีกี่ชั้นอย่างเช่นป.4/1 อย่างเงี้ยครับ ท่านก็เพิ่มไปแล้วก็ 4/2 อย่างเงี้ยครับ หรือถ้าท่านจะมาแก้จากชีตตรงนี้โดยตรงก็ได้ มันก็จะอยู่ในคลาสตรงนี้ครับ ก็เพิ่มไปเลย แต่ว่า ID มันจะหาไม่เจอครับ ถ้าท่านเพิ่มแบบ manual ก็คือแนะนำให้เพิ่มผ่านหน้าเว็บนะครับ ยกเว้น เวลาท่านสามารถอันนี้ได้ ถ้าไม่เพิ่มนะครับ เวลาตรงนี้ท่านมาแก้ตรงนี้ได้ก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าลบ ID นะครับ มันจะหาไม่เจอ ก็เขาเพิ่มเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ หลังจากนั้น ก็กด refresh ไป1ครั้งก่อนนะครับ ถ้าเพิ่มข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย อยู่ในรายวิชา เอาชั้นเนาะ เนี่ยครับ ก็จะถูกเพิ่มมานะครับ เพิ่มลบแก้ไขได้ปกติ นะครับ แล้วก็จัดการคาบเรียน ก็คือช่องเมื่อสักครู่นี้แหละ ท่านเริ่มเรียนคาบแรกกี่โมงถึงกี่โมง เพราะว่ามันจะไปโผล่ที่หัวตาราง ท่านต้องมากำหนดด้วยนะครับ คาบพักเที่ยงท่านไม่ต้องมาใส่ตรงนี้นะครับ ว่าพักไม่พัก ผมแนะนำให้ใส่ตรงครูผู้สอนเลยนะครับ พักเที่ยง ก็คือใส่ชื่อว่าพักรับประทานอาหารหรือพักเที่ยงอย่างเงี้ยไปตรงๆเลย ทีนี้เราก็เอาไปผูกกับตัวรายวิชาเหมือนกัน ก็คือใส่เป็นรหัสพักเที่ยงไปเลย ก็ใส่เป็นเวลา 000 แล้วก็เป็นพักเที่ยงแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะว่าเราเอาไปจับลงตารางมันจะได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นความสวยงามของมัน ให้ท่านเพิ่มไปเลยนะครับ ท่านก็เพิ่มครูผู้สอนชื่อพักเที่ยงหรือพักรับประทานอาหารหรือเวลาพักอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็เขียนไปตรงๆตรงนี้เลยนะครับ ของผมก็จะเขียนว่ารับประทานอาหาร ส่วนชื่อวิชาก็เป็นวิชาพักเที่ยงนะครับ พักกี่ชั่วโมง 1 ชั่วโมง ถ้าท่านพัก 2 ชั่วโมงท่านก็ใส่ไปนะครับ พอจัดการชั้นเรียนเพิ่มครูผู้สอน เพิ่มรายวิชา รายวิชาผูกกับครูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพิ่มชั้นเรียนนะ ท่านอย่าลืมจัดการอาคารเรียนด้วยนะครับ คาบเรียนเสร็จแล้วจัดการอาคารเรียนของท่านด้วย ว่าท่านมีอาคารกี่หลัง อาคาร 1 อาคาร 2 อาคาร 3 แล้วอาคาร 1 มีกี่ห้อง ก็ชั้น 1 มีห้องอะไรบ้าง อาคาร 1 ท่านมีกี่ห้อง ท่านก็ใส่ไป ตามข้อมูลนี้ หมายเหตุอะไรก็ใส่ไป เพราะว่าเวลาไปจับมันจะได้เห็นว่ามันชนหรือไม่ชน พอเรากรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางท่านอาจจะข้ามมาเลยอย่างเงี้ย ก็ได้ ก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันคิดเป็นสเต็ปมันจะง่ายกว่าท่านให้ท่านกลับไปที่แผนการเรียนก่อน เพราะว่ามันจะได้ดูว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับ ท่านก็เลือกมาก่อนว่าป.4 เนี่ย ในภาคเรียนที่ 1 หรือภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษาใน 68 เนาะ ถูกแล้ว 68 ภาคเรียนที่ 2 เขาจะเรียนวิชาอะไรบ้างเห็นไหมถ้าเราไม่เพิ่มตัวห้อยท้ายตรงเพิ่มรายวิชามันจะเลือกได้เลยถึงเรามีกี่ห้องอะเราจัดห้องนี้เสร็จเราก็ไปจัดห้องใหม่ไปเรื่อยๆได้ครับก็คือห้องนี้นะครับป.4 อ่ะเรียนภาษาไทยแน่นอนอยู่แล้วเราก็เพิ่มไป ป.4 ทับไหนเมื่อกี้ป.4/1 เนาะก็เรียนภาษาไทยอยู่แล้วแล้วก็เรียนอังกฤษด้วย เรียน 4/1 เรียนคณิตด้วยเราจะได้เช็คหน่วยกิตเช็คอะไร ว่ามันครบจริงไหมนะครับตรงนี้ครับเราก็จะมาตรวจสอบแผนการเรียนก็คือเราก็จะมาดูป.4/1 เนาะภาคเรียนที่2กดค้นหาเนี่ย วิชาว่าเราจะ โน้ตไว้ก็ได้ว่ากี่หน่วยกิตนะครับเราสามารถเพิ่มช่องคอลัมน์หน่วยกิตได้ถ้าเราจะเช็คหน่วยกิตด้วยว่าเรียนตรงตามหลักสูตรแกนกลางไหมพื้นฐานครบไหมภาษาไทยพื้นฐานคณิตศาสตร์พื้นฐานครูวิชาการ ก็อาจจะมีประโยชน์กับครูวิชาการช่วงนี้เพื่อเป็นการ recheck ตัวเองว่า เทอมนั้นน่ะลงรายวิชาครบไหมพอเราทำรบทำวุฒิเด็กอะไรพวกนี้ตารางเรียนตารางสอนจัดครบไม่ครบมันจะได้เช็คง่ายๆก็เหมือนปริ้นออกมาเปรียบเทียบเราเปิด2หน้าจอก็ได้นะครับอีกหน้าจอหนึ่งก็ดูแผนเวลาเราไป add ลงตารางเราจะได้รู้ว่า เป็นยังไงทีนี้พอเราจัด แผนเพิ่มแผนแล้วว่าป.4 เนี่ยเทอม2เนี่ยเรียน10วิชา11วิชาวิชาอะไรบ้างนะครับวิชาละกี่ชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วเราก็มาจัดตารางเรียนตารางสอนปกติท่านอย่ากดเครื่องหมายบวกข้างบนนะครับถึงมันเพิ่มได้หลายตารางพร้อมกันก็จริงแต่ว่ามันยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับผมเพิ่มไว้ให้สวยงามเฉยๆเพื่อพัฒนาในอนาคตนะครับให้ท่านเพิ่มจากหัวตารางเดียวไปก่อน ให้ท่านเลือกตรงนี้ก่อนนะครับสมมติเราจะตั้งป.4 เนาะเราก็เลือกป.4 ป.4 ในเทอมเรียนที่2เนี่ยมันก็จะเป็นตารางเปล่าๆมาคาบเรียนที่ท่านกำหนดมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นท่านก็เลือกภาคเรียนที่2ปีการศึกษาถูกแล้วเนาะชั้นเรียนป.4 แล้วก็ ครูผู้สอนเนี่ยครับเราก็เลือกเดินเลยว่าภาษาอังกฤษนะครับครู คนนี้สอนทุกชั้นไหมก็ท่านก็มาเลือกลงตรงนี้แล้วห้องเรียนภาษาอังกฤษของปนี้ท่านจะให้เรียนห้องไหนก่อนสมมติผมไปเรียนที่นี่วันจันทร์นะครับคาบไหน คาบหนึ่งท่านก็กดบันทึกตารางตรงนี้นะครับ หรือกดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนี่เห็นไหม จะจัดทีนี้เราต้องการเรียน วิทยาศาสตร์ต่อแต่ไม่รู้ว่าผมเพิ่มวิทยาศาสตร์มาให้หรือเปล่าวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์2ชั่วโมง ใน อาคารวิทย์ก็ได้อาคารนี้ก็ได้นะครับนี่ ในคาบที่2ความพิเศษของเราตอนเพิ่มรายวิชาบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้าคือถ้าเราลง2ชั่วโมงนะครับระบบมันจะ default คาบที่อยู่ถัดกันให้ก็คือสมมุติเราลงไปคาบที่2ระบบมันจะพ่วงคาบที่3ให้แต่ถ้าท่านลงคาบที่3มันก็จะพ่วง4แต่ถ้าท่านพักคาบ4เงี้ยมันเป็นคาบฉีกอะครับหมายถึงว่าเราจะเอาไปเรียนคาบสุดท้ายของตอนเช้าแล้วไปเริ่มอีกทีตอนบ่ายเงี้ยเราจะลง2ชั่วโมงแบบนี้ไม่ได้เราต้องลงแยกก็คือลง1ชั่วโมงแล้วท่านก็ค่อยมาจับใส่เอานะครับท่านจะเซตทุกวิชาเป็น1ชั่วโมงหมดเลยก็ได้แต่อันนี้เพื่อความสะดวกสบายนะครับเพราะว่าผมก็เลือกวิชาที่เป็น2ชั่วโมงลงไปก่อนอยู่แล้วนะครับก็ default ไป ในส่วนของวันจันทร์ มีชนเห็นไหมครับครู ก็จะฟ้องมาว่า อ๋อเพราะว่าวิชาวิทย์ทั่วไปชั่วโมงนี้ผมสอนคือมันจะจับทุกตารางเลยนะครับทุกท่านถ้าทุกท่านไม่ลบข้อมูลออกเพราะว่าของผมอัดลงไปทีเดียวไม่รู้กี่ปอเนาะผมถึงแนะนำว่าให้จัดทีละชั้น ถ้ามีหลายชั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะแจ้งเตือนเราเฮ้ยวันนี้ลงไม่ได้แหละ ไปลงวันศุกร์แล้วกันวันศุกร์ตั้งแต่คาบแรกเลยก็ได้อะ วันศุกร์ลงได้ไหม มันจะจับทุกตารางที่เคยจัดไว้นะครับว่าวิทย์เพราะว่าผมมีครูคนนี้คนเดียวนะลงได้นะครับเนี่ยวิทย์ลงได้ครูเทพศิริลงตรงนี้ได้ถ้าลงไม่ได้มันจะแจ้งแบบเมื่อกี้นะครับ ก็เลือกป.4 เรียนอะไรอีก เรียนภาษาอังกฤษตอนเช้าวันจันทร์ละกันนะครับแล้วก็ ไปคาบที่2ไปชนกับใครไหมเอ่ย ลงได้นะครับถ้าลงได้ก็คือลงได้เอาอังกฤษ2คาบ ลบออกกันนะครับก็กดกากบาทสีแดงออกนะครับ ใหม่ นี่นะครับก็คือวิธีการจัด ทีละห้องนะครับ ทีละระดับชั้นดีกว่าเนาะก็คือถึงท่านจะมีหลายห้องแต่ถ้าป.1 ถึงป.6 อย่างเงี้ยมีแค่อย่างละห้องก็สบายหน่อยนะครับก็จะเลือกสอบไปสอบมาง่ายๆนะครับเดี๋ยวซ้ำมันก็แจ้งเตือนเองอะไรเงี้ยครับอยากใส่คณิตเข้าไป วันจันทร์นะครับ คาบที่2ไปชนกับใครหรือเปล่า ถ้าชนเราก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็นั่งจัดไปแบบเนี้ยลงได้ลงได้ก็ลงครับนี่ ลงได้ก็ลงลงไม่ได้ก็ลง นะครับแล้วก็คาบ3 4เรียนคอมพิวเตอร์ต่อเลยแล้วกันอย่างเงี้ยครับคอมพิวเตอร์วันจันทร์นะครับ ห้องนี้คาบ3 4นี่ครับ ท่านก็จัดไป ชนก็ลงไม่ได้นะครับ ถ้าชนก็ลงไม่ได้เนี่ยตารางชนนะครับ ครูอรพินมีสอนคอมพิวเตอร์ปวชอยู่ในวันจันทร์คาบที่3นี่ลงไม่ได้นะครับ ว่าจริงไหมท่านก็ไปเช็คปวชไหนนะปวช2ใช่ไหม คาบที่3ไม่ใช่ ตอนนี้นะ แต่นี่คาบที่3ชนนะครับ เลือกทุกชั้นอย่างเงี้ยมันก็จะปะปนกันนะครับ มันเลือกทุกชั้นมันจะไม่ได้อยู่คนละตารางนะครับยังไงมันก็ต้องเลือกดูทีละตารางอย่างนี้นะครับ ถ้าตารางเรียนเมนูนี้ครับท่านจะเห็น ก็ต้องเลือกทีละดูทีละห้องเหมือนกันแต่ท่านก็ export หรือว่าพิมพ์ออกมาก่อนก็ได้ห้องไหนจัดเสร็จแล้วนะครับก็ดูอย่างนี้ครับห้องไหนจัดเสร็จนะครับ ก็แคปจากหน้านี้เลยก็ได้นะครับ มันจะแคปจากหน้าไหนก็ได้อันนี้คือวิธีการจัดครับถ้าชนเดี๋ยวมันจะบอกก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือก็คอมเมนต์ต่างๆให้ด้วยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ